โลสวัสดีกันนะครับ ถ้าอยู่กับรายการ CornettoTV วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เล่น map นะครับ ลิงก์โหลดผมจะไว้ข้างล่างนะครับ โอ้โห หมาอีกแล้ว นี่ผมเล่นไปแล้วนะครับ ทดลองเล่นรอบหนึ่ง คลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งนานแล้วครับ รอบหนึ่งนะครับ อัดไปตั้งนานแล้ว แต่ผมขี้เกียจอัพลงนะครับ โอเค แล้วก็เลยไม่ต้องอ่านนะครับ เพราะผมเคยอ่านไปแล้ว เคยเล่นไปแล้ว โอ้ ตอนนี้หมาเยอะมากครับ แหลกมาก ความสว่างสักนิดพอ โอเค โอ้โห ยิ่งแหลกกว่าเดิมอีกนะครับ หมาเยอะ โอ้ย หมาบ้าตามมาทำไมไม่รู้ เดี๋ยวมันก็ว้ามาหาผมนะครับ โอ้ มันกระตุกเหลือเกินนะครับ เอาให้มิดเลย ได้อัดดีๆนะ อัดขนาดมิดแล้วนะครับ ยังแหลกเลย แมปลิงก์โหลดนะครับ ผมจะไว้ข้างล่างครับ เอาไว้โหลดกัน โอ้ เมาส์ไม่ค่อยเร็วเลยนะครับ ผมเอาความเร็วไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนอัดคลิปมันจะแหลกมากครับ ถ้าไม่เอาความเร็วไว้ก่อน น่าจะโอเคแล้วนะ โอเค โอเคเลย ปิดหมอก พอได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อมันจะแหลกนะครับ ในคลิป เอา นี่ก่อนนะครับ เผื่อในคลิปมันจะแหลกนะครับ นี่ผมอ่านไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับ ตรงนี้ให้ทองสองก้อนนะครับ อาจจะมีคนเล่นไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยที่เอามารีวิวซ้ำนะครับ ยังไม่มืดอีกหรือ ตรงนี้นะครับ ต้องนอนนะครับ เป็นจุดเซฟ เพราะเวลาตายจะได้เกิดใกล้ๆได้นะครับ อุ้ย โอ้ช่องผม มืดยังหนอ น่าจะมืดแล้วนะครับ ได้แล้วครับ อาจจะมีคนหนึ่งครับ ผู้อัดรายการ เจสันมาชแนลนะครับ คุณเจนะครับ เขาอาจจะมาอัดรายการกับผมวันไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็คุณเกต โบนัส แล้วก็น้องเฟิร์นนะครับ ที่อัดเกม X Shot ไปแล้วนะครับ สามารถมาคุยกับผมได้ทาง TS3 นะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิป หาวิธีไอ้นี่นะครับ หาเวลา สอนลง TS3 แล้วมาคุยกับพวกผมได้นะ ลงง่ายๆมากเลยครับ แล้วก็ผมอาจจะฝากคุณเจลงให้ก็ได้นะครับ สอนลงให้ อ๋อเมื่อกี้ผมลืมอธิบายเลยนะครับ ให้เดินตามเห็ดนี่ไปเลยนะครับ เพราะผมเล่นมาก่อนแล้ว ทดลองเล่นดู อ้าว เล่นไหนต่อเนี่ย เล่นเองงงเองนะครับ เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย เห็ดหายครับ เห็ดหาย เอาแล้ว เอาแล้ว เจอแล้วครับ เจอเห็ดแล้ว โอ้ กระตุกไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังอัดคลิปอยู่แล้วเปิด Facebook หรือ เน็ตไว้นะครับ มันจะกระตุกนะครับ ผมเปิดไว้อยู่นะครับ ต้อง เดี๋ยวขอปิดสักครู่นะครับ TS3 โอเค เล่นกันต่อนะครับ อันนี้ผมอ่านครับ เขาให้กระโดดลงข้างล่างนะครับ เกะกะครับ เกะกะครับ ทิ้งไว้หมด ที่จริงเนี่ยครับ เขาถ้าเกิดตอนแรกเราไม่รีวิวนะครับ จะพูดยังไงดีครับ มันผ่านง่ายเกินไปนะครับ มันไม่ตื่นเต้นนะครับ เราก็รู้กลไกทุกอย่างนะครับ มันจะไม่ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะครับ การรีวิวเนี่ยครับ โอ้ ไม่ทันแล้วครับ กฎของที่นี่ห้าม TP ห้าม OP นะครับ เอ้ย ห้ามเกมโหมด ห้ามทุบบล็อกนะครับ เฮ้ย อะไรมันบั๊กหรือเปล่า อ๋อ ไม่บั๊ก ผมอัดคลิปนี้จะลงหลายรอบนะครับแต่มันไม่มีเวลาลงสักทีนะครับ เมื่อกี้กดปุ่มลงนะ โอ้ลืมอีกแล้ว ผมเป็นคนขี้ลืมนะครับ คนขี้ลืมก็ต้องกลับไปใหม่หลายรอบนะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย อ๋อทานไม้ทานไม้ โอ้ ตรงนี้ถ้าไม่เร็วพอมันไม่ผ่านนะครับตรงนี้ เอ้ยผ่านแล้วครับ โอเค ใส่แผ่นเสียง จัดเลย โอ้ เออมือผมไม่ไหวพอนะวะล่วงแล้ววะ เออ เออหายเลย เอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ โอ้แย่จริง โอ้ สักครู่นะครับผมต้องปรับเมาส์เพื่อความไวนะครับ มันไม่ค่อยคล่องมือนะครับ โอเค อ๋อ มันไวเกินนะผมงงเอาสัก อันนี้พอ 130% ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะผมขี้เกียจลงทิวเจอร์แพ็ค ไอ้นี่นะครับถ้าใครไม่ดูดีๆเขานึกว่าแค่ทำกับดักหลอกนะครับที่จริงเขาไว้เผาเถาวัลย์นะครับเอาที่จริงอะ โอ้ย ดับไฟดับไฟ โช น่าจะไหม้แล้วนะครับโอเคไหม้แล้ว ลูกเอนเดอร์แมนนะครับ ไม่รู้ผมจะทันหรือเปล่านะครับถ้าผมไม่ทันผมต้อง จัดการทุบกระจกด่วนเลยนะครับ โอ้โห ผมต้องขอทุบตรงนี้แล้วครับ ไปไม่ได้ เดี๋ยวเวลาเยอะผมจะลงนานนะครับ ผมไม่เป็นไรหรอกนะครับ แค่ทุบเถาวัลย์ เพราะมันไม่ใช่บล็อก <laughs> โอ้ยไม่ทันอีกแล้วครับ เกือบทันแล้วอีกนิดเดียว มันเสียเวลาตอนลงบันไดเนี่ยครับ มันไม่พังนะ โอ้กระตุกเล็กน้อยครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ อ่า อ๋อเกือบเว้ยเอ้ยได้ไงวะ อ้าว ตรงนี้นะครับ ต้องกดตรงนี้เพื่อปล่อยหมูอะ กดไปเยอะๆเลยนะครับ เผื่อมันไม่ติดเฟิบ อะโชอ้าวไม่หลบ อ้าวดูครับดูหมู อยากเป็นหมูหันหรือไง ฮะไม่ลงล็อกเนี่ย อ้าว นี่เสียเวลามาถ้าคนไม่แม่นเนี่ยโอ้ ซึ่งผมคงจะเป็นหนึ่งในนั้นแหละครับ กระตกกระตกโอ้ยลงไปหนึ่งตัว ไปตัวที่สองครับ ตัวที่สามมา ตัวที่สามขึ้นมาแล้วครับก็โอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง มามามา เฮ้ยเอ้ยเชี่ย อ้าวเรียบร้อยครับ อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ประตูแจ้งครับประตูแจ้งนะ ประตูแจ้งครับโอ้แหลกนะเนี่ย อ๋อจำได้แล้วตอนนี้ทำอะไร ชัวว้าวว้าว เสียงแม่ค้านี่สุดยอดมากนะครับ แล้วก็จัดการชนเลยนะ เอาค้างครับค้าง จัดเพลงกันหน่อยครับเขาส่งมาให้เราลองจัดฮะ จัด โอ้ยโอ้ย ขึ้นทางน้ำมันช้าต้องขึ้นทางเถาวัลย์ อิช ข้างบนไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องไปมีแค่แร่เหล็กครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้นะ โอเคครับผมอ่านแล้วผมก็คง ไม่ต้องอ่านนะครับ ใครที่อยากอ่านก็เดี๋ยวผมส่งแบบไปให้โหลดใต้ลิงก์ คงจะมีสักตัวน่าออกมาครับ ออกมาครับได้ยินเสียงอยู่ครับ อ๋อออกมาแล้ว ตอนไหนไม่รู้ ที่จริงนะแบบนี้ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะชินมากครับ ไม่ติดสักทีครับเอา นั่งอยู่หรือเปล่า ที่จริงนะเราก็สามารถใช้ลูกเอนเดอร์ได้นะครับแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นนะ เอ้าหมา เนี่ยให้หมานั่งครับถ้าเกิดเราจะโกงนิดหน่อยก็ลูกเอนเดอร์เปรี้ยวปลาเลยครับ แต่เราไม่ทำอย่างนั้นเรานิสัยดีนะเราเล่นตามกฎนะ ที่ทิ้งขยะนะครับ อันนี้ไม่ใช้นะครับทองมาแล้วผมไม่ใช้แล้ว ตรงเนี้ยครับ ทำไงดีนะ แนวไหนดี ไอ้นี่ก็น่าจะ ขึ้นนะ อันนี้ก็น่าจะลง ดูข้างบนนะครับ มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้น่าจะขึ้น นี่ขึ้น อันนี้ ขึ้นหรือลงอะ ขึ้น อันนี้ลง ปิ๊งปองครับ เปิดแล้วครับ ครับ ออกเพลงมาเรื่อยๆครับ อุ๊ย โอ้ หมาอยู่ในกล่องอ่ะ มาเลยลูกพ่อ เร็วๆ อุ้ย ตรงนี้นะครับ มันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ลูกเอนเดอร์นะครับ บางคนเขาคิดว่าต้องใช้ลูกเอนเดอร์ครับ เพียงแค่ปุ๊บ แต่อย่างนี้ครับ กดไป นะครับ แล้วก็ยิงไปเลยครับ บางคนอาจจะไม่ใช้นะครับ ผมต้องการความเร็วนะครับ ผมก็เลยใช้ โอเค ตรงนี้ก็คือเอาดอกกุหลาบมาติดตรงนี้ให้ได้นะครับ ตรงนี้จะต้องเปิดจากข้างในตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ตรงนี้ตายแน่นอนนะ เอามาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เพราะมันจะยิงไฟ แล้วประตูนี้ก็จะเปิดออก ตรงนี้นะครับ บางคนเขาคิดว่ายากครับ แต่ที่จริงมันง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ดูดีๆครับ ตรงนี้ก็ต้องคล้ายกับตรงฝั่งโน้นนะครับ ถึงประตูจะเปิด บางคนก็นั่งเครียดปวดหัวปวดหมองอะ ตรงนี้ ปิ้งปอง เปิดแล้ว ลูกพ่อนั่งตรงนั้นแหละ จะไปหน่อยเดี๋ยวโดนไฟแล้วลูก โอเค น่าจะโดนแล้วนะ อุ้ย อะไรเนี่ย ออกไปตั้งเยอะแม่งเลยโดนซักโลเลยนะ ไฟมาเดี๋ยวไฟมา แฟบเข้าไปเลย โอเค มันบางคนเขาจะคิดว่ากลับหัวนะครับ แต่ที่จริงแล้ว มันไม่กลับหัวนะครับ คุณวาร์ปเข้ามาอยู่ในโลกเอนเดอร์เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมองดีๆนะครับ คุณก็ใช้ลูกเอนเดอร์นะครับ ปาไปเลยนะ ปาเข้ามาข้างบนนี้ แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ อุ้ย กระตุกนะครับ มาไม่เกิดนะ นี่ครับปุ่มนี้มันเกิดแล้ว เราต้องไป คิวหมาคิวหมา งานงอกแล้วครับ กระตุกกระตุก โอ้ยหมาขึ้นมาโอ้ วิ่งแล้วครับ อยู่ก็ตายครับ ตามมาได้ยินเสียงไหมฮะ โอเคได้ดอกไม้มาแล้ว เราก็กลับที่เดิมเลยดีกว่า เล่นให้มันเลื่อนมันลดเล่นนะครับ เปิดประตู แฟบ ถ้าบั๊กนะถึงขนาดนี้ถ้าบั๊กนะเดี๋ยวรู้กันเลย แฟบลูกพ่ออยู่ไหนลูกพ่อลูกพ่อนั่งอยู่ไหมลูกพ่อโอ้ลูกพ่อนั่งอยู่อะ อ้าวพี่ stand up อ้าวไม่ลุกอ่ะ อ้าวเฮ้ย ลูกพ่อไม่ลุกเดี๋ยวลูกพ่อตายลูกพ่อเลย ลุกมา ได้แล้ว นี่ไหมนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมว่าผมลืมปลอดภัยอยู่นะครับถ้าไม่ปลอดภัยนี่ งานจะมาเยือนท่านเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้กระตุกอ้าวตรงไหนทางนี้นี่ โอเคจะคลายแมปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจำได้ว่า ตรงนี้มันจะปิดเองนะอย่าตกใจนะ ปิดสิ ปิดสิ บอกประตูไม่เปิดนะ นั่นไง ใช่เลย ประตูไม่เปิดนะครับ นั่นไงใช่เลย อ้าว โอ้ สายต้อง OP แล้วเกมโหมด ประตูไม่เปิด แต่ขออภัยด้วยนะครับประตูมันไม่ทำงาน ผมไม่ได้ขี้โกงกับแมปหรอกครับ ประตูไม่ทำงาน ทำไมมันไม่ทำงาน นั่งรอนะ นั่งรอไปว่าประตูมันจะเปิดนะนั่งไป โอ้ย จัดการทุบเลยดีกว่าครับ โอเคนะมันไม่ทำงานนะครับสงสัยผมจะต้องจบเพียงแค่นี้ครับ แต่อีกไอ้นี่นะครับ ถ้าคุณโหลดมาน่าจะทำงานนะครับ คุณจะได้รู้เลยครับว่าข้างในข้างหลังมันมีอะไร